สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างประโยคคำถามภาษาอังกฤษกันนะคะ ยังอยู่ในชุดเจาะข้อสอบสอบเข้า ม.4 อยู่นะคะ เพียงแต่เราแบ่งเป็นเรื่องๆใช่ไหมคะ เรื่องแรกที่เราเรียนเนี่ยก็คือเรื่อง tense นะคะ ใน EP ที่1อะค่ะ เราเรียนเรื่องการจำโครงสร้างไว้ใช่ไหม แต่บังเอิญว่าครูสุขอเริ่มต้นด้วยประโยคบอกเล่า เพราะว่ามันจะทำให้ค่อยๆเข้าใจไปทีละประเด็น ส่วนวันนี้ค่ะ เราจะมาทำความเข้าใจว่า แล้วการสร้างประโยคคำถาม มันต้องสร้างอย่างไร ซึ่งก็ based on แต่ละ tense เหมือนกัน ไม่ยากเลยค่ะ หลายๆ คนสร้างประโยคคำถามด้วยการขึ้นต้นด้วย subject ของประโยค เหมือนกับที่เราเคยสร้างในภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ภาษาอังกฤษอะค่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ นี่เราจะต้องขึ้นต้นด้วย verb ช่วยนะคะ subject verb แท้ แล้วถึงจะเป็นส่วนขยาย verb ช่วยคืออะไร verb ช่วยในภาษาอังกฤษนะคะ มีด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ก็คือ verb to do แบ่งเป็น do does did นะคะ verb to be ก็แบ่งเป็น is am are was were verb to have นะคะ ก็แบ่งเป็น have has had ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เอามาใช้เป็น verb ช่วยได้ ถามว่ามันเป็น verb แท้ได้ไหมได้นะคะ ถ้าเกิด verb to do ก็ verb แท้ก็แปลว่าทำ verb is am are was were เนี่ย verb แท้ มันเป็นได้ทั้ง verb ช่วยและ verb แท้ในประโยคด้วยด้วยซ้ำนะคะ มันก็จะสามารถแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ หรือว่าไม่แปลเมื่อใช้คู่กับ adjective ส่วน have has had เนี่ยค่ะ ถ้ามันเป็น verb แท้มันจะแปลว่ามีใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้มันเป็น verb ช่วยค่ะ ดังนั้นมันจะไม่แปลอะไรเลย นอกจากมาทำให้ประโยคนั้นถูก tense นะคะ ซึ่งนะคะ verb ช่วย verb to do บวกกับ subject บวกกับ verb ไม่ผัน ถ้า verb ช่วย is am are was were บวกกับ subject บวกกับ verb ing verb ช่วย have has had บวกกับ subject บวกกับ verb 3 มันจะเป็นอย่างนี้เสมอ 100%นะคะ เราจะมาแยกตาม tense ได้ยังไง ยังจำได้ไหมคะ present simple มันคือ subject นะคะ บวกกับ verb ช่องที่ 1 แล้วก็ subject บวกกับ verb ช่องที่ 2 จำได้ไหมคะ อันนี้คือประโยคบอกเล่า แล้วก็พบว่าถ้าเกิดต้องทำเป็นประโยคคำถาม มันจะต้องหา verb ช่วยมา แต่ verb ช่วยเนี่ยจากประโยคบอกเล่ามันไม่มี เลยไปเอามาเลยค่ะ เอามาดื้อๆเลยค่ะ do does did นั่นเองนะคะ เอามาช่วยประโยคของ present และ past simple นะคะ บวก subject แล้วก็เปลี่ยนเป็น verb ตัวนี้เป็น verb ไม่ผัน ตัวนี้ล่ะคะลงท้ายด้วย verb ing จำได้ไหม มันจะคือ subject บวกไม่ is ก็ am ก็ are แล้วบวกกับ verb ing ใช่ไหม เพื่อบอกความเป็น continuous คราวนี้มันมี verb ช่วยเป็นของตัวเองแล้วตั้งแต่ประโยคบอกเล่า อันนี้นักเรียนจะไม่ค่อยงงนะคะ เวลาที่จะเอามาเป็นประโยคคำถามก็คือโยกตัวนี้ไว้ข้างหน้าเนี่ยค่ะ โยกไว้ข้างหน้า past continuous ก็เหมือนกัน มันจะคือ subject บวกไม่ was ก็ were แล้วบวก verb ing ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำมาเป็นประโยคคำถามก็เอา was were ย้ายไปอยู่ข้างหน้าก็จบแล้ว เพราะฉะนั้นจึงได้โครงสร้างนี้ง่ายๆนะ ถ้ามันเป็น tense อื่นๆ ที่ไม่ใช่ลงท้ายด้วย simple ก็คือ present sim กับ past sim ค่ะ เพราะ2 tense เนี้ยค่ะ มันไม่ได้มี verb ช่วยในประโยคบอกเล่าทำให้ประโยคคำถามมันต้องไปสรรหา 3 ตัวนี้มา และแน่นอนค่ะ do does ก็จะต้องคือการเป็น present sim เหมือนเดิม ส่วน did ก็เป็น past sim นะคะ is am are ก็เป็น present continuous was were ก็เป็น past continuous ส่วน have has had ก็มาจาก subject บวกไม่ have ก็ has บวก verb 3 พอมาเป็นคำถามก็เอา have หรือ has ที่ย้ายไปข้างหน้าเลยได้ตรงนี้ไงคะ แล้วก็ถ้าเป็น past เราก็ subject บวก had บวก verb 3 past perfect อ่ะ ก็เอา had มาไว้ข้างหน้านี่ไงคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างจะเป็นอย่างนี้เสมอนะคะ คือ verb ช่วย subject แล้วก็ verb แท้ ยังไม่จบค่ะ นี่ค่ะ เรายังมีนะคะ modal verb นะคะ หมายถึงพวกที่เป็น will นะคะ would can could shall should may might ตัวพวกนั้นนั่นแหละค่ะ ที่เราเรียกว่า modal verb มันเป็น verb ช่วยด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นจึงเอามาไว้ข้างหน้าประโยคได้เลย แล้วก็ subject แล้วบวกกับ verb ไม่ผัน ตัวสุดท้ายที่มันจะไม่เหมือนใครคือ is am are was were เมื่อมันเป็น verb จริงๆของประโยคมันเป็น verb ช่วยได้ด้วย แปลว่าตรงนี้ไม่ต้องการอะไรแล้วนะคะ สมมุตินะคะว่าเราได้ประโยคประมาณว่า they are happy เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็น verb แต่เพียงตัวเดียวในประโยคเท่านั้น มันเป็น verb แท้ๆแหละ แต่ตัวมันเป็น verb ช่วยได้ด้วย ย้ายมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น are they happy happy ต้องขึ้นเสียงสูง are they happy is am are ก็เป็น present simple นะคะ แล้วก็ was were ก็เป็น past simple เพราะฉะนั้นนะคะ โครงสร้างของ ของการเป็นคำถามอะค่ะ มันจะเหมือนกันหมดเลยคือ verb ช่วย แล้วก็ subject แล้วก็ verb แท้เรียงแบบนี้ 100% ยกเว้นนะคะ is am are was were ที่เป็น verb แท้ของประโยคหมายความว่ามันไม่มีตัว verb ตัวอื่นมาประกอบเห็นไหมคะ ว่ามันไม่มี verb ing มาประกอบสักหน่อย มันเป็นแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ และมันเป็นไม่แปลเมื่อใช้คู่กับ adjective นะคะ ตัวมันจึงย้ายมาอยู่ข้างหน้าได้เลย หน้าประโยคได้